สวัสดีครับท่านผู้ชมแหม นะครับ จริงๆข่าวคราวของทีมลิเวอร์พูลเนี่ย มันก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่ได้มาเจอกับท่านผู้ชมเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ภารกิจ ทั้งงานราษฎร์งานหลวงเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ วันนี้นะก็เลยต้องมาเจอให้ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์แล้วนะ มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเตะนะครับผม โดยเฉพาะลิเวอร์พูลของเราเตะพรุ่งนี้นะ เป็นศึกวันแดงเดือดซะด้วยนะครับ เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไปเยือนนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ด นรกของทีมเยือนนะ เมื่อก่อนเขาเรียกอย่างนั้นโรงละครแห่งความฝันนะ แต่ช่วงหลายๆ ปีที่ผ่านมาจะบอกว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะรีสอร์ทแอนด์สปา นะครับ มีหลายๆทีมนะ ไปเยือนเลยเนี่ยแล้วควักผลเนี่ย คะแนนเนี่ย ออกมาได้นะไม่ว่าจะได้1ได้3นะครับ แต่ลิเวอร์พูลของเราเนี่ยก็ เหมือนกัน นะเคยนะครับเคย ที่จะไปได้ผลการแข่งขันที่น่าพอใจที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในช่วงปีที่ผ่านมานะ พวกเราคงยังไม่ลืมนะ ไม่เคยชนะแมนยูเลย นะครับ ในเจอกัน3ครั้งนะเหย้าเยือนแล้วก็ในฟุตบอลถ้วยนะครับ ถ้านับเฉพาะใน90นาทีนี่เสมอกันหมดเลยนะครับและเราก็ไปดวลจุดโทษแพ้เนาะในบอลถ้วย FA คัพ แสดงว่า ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับในการที่จะไป เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตาม ช่วงที่ฟอร์มดีสุดๆนะ แมนยูฟอร์มแย่นะครับใครก็ให้ลิเวอร์พูลเป็นต่อพอไป เยือนเท่านั้นแหละครับไปเหยียบสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยมันเขาเรียกว่าศักดิ์ศรีมันค้ำคอนะมันยอมกันไม่ได้ความกดดันจะถาโถมเข้าใส่ทันทีนะครับเพราะเป็นดาร์บี้ไม่ใช่ดาร์บี้แมตช์อะแต่มันเป็น แมตช์ฟุตบอลที่เป็นยอมแพ้กันไม่ได้ว่าอย่างนั้นเถอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องฟอร์มเนี่ย2แมตช์แรกนะครับลิเวอร์พูลของเราเนี่ยดีเหลือเกิน นะครับเอาชนะมาได้ถึงแม้จะบอกว่าเจอทีมที่มันวรรณะต่ำกว่าชั้นต่ำกว่านะอย่างอิปสวิช นะครับแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนะครับแต่เราจะเห็นว่า ช่วงเปิดฤดูกาลทุกปีอ่ะมันไม่ง่ายเลยนะครับสภาพความพร้อมของทีมที่เขามาเจอเราเนี่ยมันพร้อมสุดๆความฟิตพร้อมสุดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เอาชนะมาได้ผมว่าถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแล้วนะไม่ว่ารูปเกมมันจะดีไม่ดีติดขัดยังไงแต่ได้ผลการแข่งขันที่น่าพอใจก็ถือว่าสุดยอดแล้วแถมนะครับ เพิ่งเปลี่ยนโค้ชผู้จัดการทีมด้วย เปลี่ยนระบบการเล่น อาจจะเปลี่ยน เขาเรียกว่าไม่ได้พลิกโฉมไปซะทีเดียวนะครับหน้ามือเป็นหลังมือนะครับแต่ว่าก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนและทำความเข้าใจกันก็ ถือว่านะครับมีทรงนะครับมีอนาคต นะครับมีรูปแบบที่ชัดเจนแถม กุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยก็ยังนะครับแก้เกมได้ด้วยนะใน2เกมที่ผ่านมา ครึ่งแรกเล่นไม่ดีนะครับทำอันตรายคู่แข่งไม่ได้พอครึ่งหลังมาก็สามารถยิงได้แล้วก็เก็บผลคะแนนที่ต้องการได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันนี้ในสัปดาห์นี้นะครับ ถือว่ามีความมั่นใจ พอตัวเหมือนฤดูกาลที่แล้วเลยที่ฟอร์มเราดีมากนะครับ แมนยูก็ฟอร์มแกว่งๆนะฮะ แมตช์นี้ก็เหมือนกัน แมนยูนะครับชนะ1แพ้1นะครับในบอลลีกที่เปิดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นใจเนี่ย ของลิเวอร์พูลเนี่ยเต็มที่เลยส่วนแมนยูก็อาจจะใช้จุดที่เขาผิดหวังจากเกมที่แล้วเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันสู้กับเรานะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวไว้ให้ดีเลยกันนะครับ บรรดาทั้งผู้เล่นโค้ชแล้วก็กองเชียร์แบบเราเนี่ย เรียกว่าอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไป ลิงโลดนะอย่าปล่อยจิตปล่อยใจว่าเฮ้ยฟอร์มดีชนะแน่นอนนะครับแมตช์แบบนี้นะครับแดงเดือดแบบนี้นะครับมันวัดยากเพราะฉะนั้นก็ วางแผนให้ดีไปด้วยความสุขุมรอบคอบนะครับแล้วก็เตรียมแผนไปเยอะๆนะครับติวนักเตะเยอะๆนะอาร์เนอร์นะครับเป็นเกมแรกด้วยเป็น Red Wall เกมแรกของแกด้วยเพราะฉะนั้นผมว่าแกเน้นเต็มที่แหละนะครับอย่างแรกเลยคือถ้าไม่แพ้กลับมาผมว่าโอเคแล้วนะครับทีนี้ไปดูฟอร์มการเล่นว่า จะเล่นดีเล่นไม่ดีแค่ไหนแล้วผลการแข่งขันเป็นอย่างไรซึ่ง ถ้าไม่แพ้มาก่อนผมว่าประสบความสำเร็จไปแล้วล่ะนะครึ่งหนึ่งนะครับถ้าได้ชนะกลับมาได้ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับแต้มหนึ่งเนี่ยสำหรับผมนะผมก็เอานะอย่างน้อยเป็นขวัญกำลังใจนะครับแล้วก็ มันเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วนะครับถ้าอาร์เนอร์อย่างน้อยไม่แพ้เนี่ยเหมือนเขาเริ่มต้นได้สวยมากนะครับ3เกมเนี่ยไม่พ่ายแพ้เลยนะ ก็ตามลุ้นตามเชียร์กัน วันนี้ก็เฉพาะกิจนิดนึงนะครับถ่ายนอกสถานที่เลยแล้วก็ไม่ได้มีไมค์ด้วยอัดโดยตรงเลยนะ เข้าโทรศัพท์เนี่ยนะครับ ก็อีกประเด็นหนึ่งนะประเด็นเรื่องผู้เล่นคนใหม่นะ ลุ้นกันแทบตายนะครับสุดท้ายนะครับก็ได้มา2คนนะครับผู้เล่นถือว่าเป็นตัวหลักแล้วกัน นะครับเป็นรุ่นใหญ่ก็อย่าง ผู้รักษาประตู นะครับ มามาดาชิลี่นะเรียกชื่อไม่รู้ถูกหรือเปล่านะแต่ก็ ไม่ได้ลงสนามเลยไม่ได้เล่นให้เราเลยในฤดูกาลนี้นะ ปล่อยยืมตัวแล้วก็เล่นให้กับวาเลนเซียก่อนนะครับ ก็โอเค นะหลายกระแส ผมก็ยังไม่ได้ไปดูนะว่าความเหนียว การเล่นบอลด้วยเท้านะครับการเซฟประตูของเขาเป็นยังไงแต่ก็เชื่อนะครับหลายกระแสในโลกโซเชียลเนี่ยบอกเลยครับตัวนี้เหนียว นะครับเซฟดีนะครับแต่เรื่องการจ่ายบอลด้วยเท้าอาจจะต้องมาปรับปรุงหน่อยแต่ก็อายุยังน้อยนะว่าอย่างนั้นเถอะนะครับมาเป็นตัวแทนของอลิสซงเบเกอร์นะครับในอนาคต นะครับก็ดีลนี้นะครับก็ถือว่า ก็ดีแหละแต่มันก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่เนาะจริงๆที่เราอยากได้คือกองกลางตัวรับหรือไม่ก็เซนเตอร์แบ็กสักตัวนะครับ มาช่วยนะครับในขันแนวรับเนี่ยให้มันยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะแล้วก็เหมือนการเรียกว่ามาถ่ายทอดวิชารับวิชาจากพวกฟันไดนะครับ พวกโกนาเต้พวกนี้นะครับ เพื่อถ่ายทอดวิชาเนาะอย่างเป็นเซนเตอร์แบ็กเนี่ย ถ้าได้หนุ่มๆมานี่ก็ดีนะครับเพราะว่าฟานไดแกก็แก่แล้วนะเริ่มอายุเยอะแล้วจะ อาจจะอีกเล่นได้สักฤดูกาล2ฤดูกาลก็น่าจะต้องถอยละให้คนที่มาแทนนะครับแต่ก็ไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรที่มีอยู่มันก็ยังพอจะใช้ได้นะ อย่างน้อยโจโกเมสก็ยังไม่ไปนะครับยังไม่ไปไหนก็ยังเป็นอะไรชั้นดีได้นะในแผงแนวรับ นะครับส่วนมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยซูบีเบนดี้นะฮะไม่มานะครับตอนแรกก็ลุ้นว่าจะไปเอาคนอื่นไหมก็แนวทางของลิเวอร์พูลนะชัดเจนนะไม่ตั้งแต่ยุคเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็มายุค นะอาร์เนอร์สล็อตแล้วก็คือ ตัวที่ใช่เนี่ยก็พร้อมที่จะซื้อนะครับในราคาที่เหมาะสมนะหรือบางทีนะก็ทุ่มนะอย่างไกเซโดเนี่ยก็มีการทุ่มเงินเป็นร้อยล้านนะแต่ก็ไม่ได้มาเพราะฉะนั้นก็พอไม่ได้ปุ๊บนักเตะเขาไม่อยากมา ก็ยังไม่รีบนะครับยังไม่รีบ panic buy นะเพราะว่าส่วนหนึ่งเองเนี่ยไอตัวที่เล่นอยู่ปัจจุบันอย่างเอากราเฟนแบกมาเล่นเนี่ยก็พอเล่นได้นะแล้วก็ยังมีหลายๆคนที่พอจะเอามาสับเปลี่ยนตรงนี้ทั้งแม็กอลิสเตอร์ เอนโดก็ยังอยู่นะเคอร์ติสโจนก็ เขาหายเจ็บกลับมาถ้ามันไม่มีจริงก็ผมว่าก็น่าจะลงในตำแหน่งนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยยังไม่รีบควานหาว่างั้นเถอะ พิจารณาให้รอบคอบอีกทีนะถ้าสุดท้ายแล้วถ้า เล่นไปจริงๆตลาดฤดูหนาวแล้วมันจำเป็นต้องมีเนี่ยก็คงจะหาเข้ามาแต่ถ้ามันยังถูไถไปได้แล้วก็ ฟอร์มโดยรวมของทีมคะแนนโดยรวมของทีมมันยัง เกาะในกลุ่มนำของพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะแล้วก็มีสัญญาณที่ดีว่าอย่างน้อยจบได้ top four เนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่ซื้อก็ได้ นะครับในมิดฟิลด์ตัวรับนี้นะครับเพราะว่า จะหาให้ตรงสเปคเนี่ยอย่างลิเวอร์พูลเรื่องมากอยู่แล้วนะครับทีมงานที่หาเนี่ยต้องวิเคราะห์นะครับดูสถิติต้องชัดเจนจริงๆว่ามันตอบโจทย์นะตอบโจทย์ของผู้จัดการทีมตอบโจทย์ของทีมแล้วก็สามารถเล่น ยกระดับของทีมได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เข้าใจได้ก็ควานหาไปเพราะฉะนั้นไม่ได้ก็โอเคนะครับก็ตอนแรกนึกว่าจะเหงาละ ไปไปมาๆนะครับโค้งสุดท้ายจริงๆนะครับได้เฟเดริโก เคียซ่า อันนี้ก็ จะว่า panic buy ไหมซื้อแก้เกอร์นี่ก็อาจจะไม่ใช่นะครับ ทีมงานวิเคราะห์ผมว่าเขาคงไปควานหาและไปดูแล้วแหละว่า ไอ้นักเตะตำแหน่งเนี่ยนะครับ ทางหน้าด้านขวาหรือปีกขวาเนี่ยแล้วพอดีเนี่ยเคียซ่าเขาเรียกลงล็อกพอดีนะค่าตัวก็ต่ำนะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมก็ไม่ได้แย่นะแต่ก็คือไม่ใช่ระดับเป็นมหัศจรรย์เป็น wonderkid อะไร เป็นตัวชูโรงเป็นซุปเปอร์สตาร์และแต่ผมว่าเขาวิเคราะห์แล้วแหละว่าฟอร์มโดยรวมเนี่ยเล่นให้ทีมเราได้นะครับอาจจะไม่ได้หวือหวารวดเร็วเหมือนกับดีอาร์ตนะอันนี้ยังไม่รู้นะต้องดูฟอร์มไปก่อนนะครับ แต่ว่าราคาเหมาะสมซื้อได้ในราคาที่ถูกนะครับ ค่าตัวถูก ค่าจ้างก็ไม่แพงนะอยู่ในระดับที่จ่ายได้เพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นความเสี่ยงที่รอดูว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มแค่นั้นเองนะครับ พอๆกับผมว่าตอนนั้นซื้ออะไรก็ซื้อเอนโดมาเหมือนกันนะปีที่แล้วเนี่ยก็ ตอนนั้นเนี่ยยิ่งกว่าเคียซ่าอีกคือไม่มีใครรู้จักเลยนะครับแต่สุดท้ายก็สามารถมาปรับปรุงปรับแต่งให้แกเล่นกับทีมนะเป็นประโยชน์ของทีมได้เคียซ่าผมว่าก็เหมือนกันนะครับอาร์เนอร์สล็อตเองเนี่ยผมว่าแกก็คงจะมีวิธีที่จะจูนนะที่จะปรับจูนแล้วก็เรียกความฟิตของเคียซ่านะให้มีความมั่นใจเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแต่ก็ต้องดูอีกทีนะนักเตะอิตาลี ที่มาเล่นให้ลิเวอร์พูลเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ ถ้าไล่ๆไปเนี่ย ที่จำได้อาจจะเก่าหน่อยเนาะก็ บอรินี่นะฟาบิโอบอรินี่ อังเดดอสเซนานะครับ มาริโอบาโลเตลลี่อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมัน ดูแล้วมันไม่ค่อยเข้านะครับบอลอิตาลีสมัยก่อนนะมันคือเล่นกันช้านะครับแล้วก็ออกบอลกันช้าเล่นแท็กติกกันซะมากกว่ามันก็เลยไม่ค่อยเข้ากับสไตล์ของบอลพรีเมียร์ลีกก็ต้องดูว่าเคลียซ่าเนี่ย จะมาปรับตัวเนี่ยเล่นให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกได้ไหมจากที่ผมไปดูนะไปดู ไฮไลท์อะเนาะเขาตัดมาให้ดูแล้วก็ไปดูฟอร์มการเล่น ผมมองว่าเคียซ่าเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างจาก ผู้เล่นอิตาลีคนอื่นนะรู้สึก เขามีความไวความคล่องตัวสูงมากนะแล้วเวลาสับขานี่เห็นชัดเจนเลยนะเป็นปีกอ่ะมันเร็วกว่าผู้เล่นอิตาลีคนอื่นเยอะเลยนะครับสับนี่ซอยยิกๆเลยขา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความคล่องตัวความเร็วผมว่าเขามีนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าจะเจอลูกบู๊ลูกหนักบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับเขาจะแหยงไหม เพราะว่ารู้สึกว่า เคยเจ็บหนักมานะเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าขาดเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องค่อยๆ ประคบประหงม ปรับความคุ้นชินให้เขากับลีกนี้นะครับความเร็วความหนักเนี่ย อาร์เนอร์สล็อตก็คงอาจจะยังไม่เขาเรียกว่าให้เขาลงไปเล่นซะทีเดียวเพราะอย่างน้อยตอนนี้เราก็มีซาร่าอยู่แล้วนะครับเป็นตัวยืน เคียซ่าเนี่ยถ้าปรับตัวได้ความฟิตถึงแล้วก็ ไม่เจ็บแล้วไม่แน่นะอาจจะเป็นกำลังหลักในอนาคตสักปี2ปีเนี่ยนะครับเมื่อซาร่าโรยลาเนี่ยก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถือว่า ความรู้สึก ในเรื่องตลาดนักเตะฤดูกาลนี้นะก็เอาเป็นว่า ทำกำไรให้ทีมมากกว่าขายออกไปซะมากกว่านะครับหลายๆคนหรือปล่อยยืมมากกว่าแล้วก็เก็บเงินไว้ทุ่มทีเดียวแล้วกันหลังจากที่ว่าอาร์เนอร์สล็อตได้ใช้ทีมที่มีอยู่แล้วก็สู้ศึกไปสักพักเนี่ยก็จะรู้แล้วว่า ต้องปรับจริงๆอ่ะตรงไหนนะต้องซื้อใครเข้ามาแทน อย่างนั้นดีกว่าค่อยไปทุ่มแล้วก็ใช้เวลาในการวิเคราะห์หาให้มันชัดๆนะครับ ก็ ถ้าเป็นคะแนนกับทีมหลังบ้านก็เอาไปแค่ 50% ก่อนแล้วกันเต็ม100เอาไป50คะแนนนะครึ่งๆไว้ดูผลงานอีกที ไว้งั้นเถอะ นะครับตอนนี้ก็ สู้ด้วยกำลังที่มีอยู่นี่แหละนะครับก็หวังว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยจะใช้ประโยชน์ได้แบบคุ้มค่าและก็รีดศักยภาพของผู้เล่นเนี่ยออกมาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเตรียมไปลุ้นไปเชียร์นะ ลิเวอร์พูลวันแดงเดือดนะพรุ่งนี้นะส่วนวันนี้นะครับมีบอลเตะหลายคู่เลยเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าถ้ามีคู่ไหนน่าสนใจก็จะเอามาพูดถึงนะครับในวันพรุ่งนี้นะแล้วก็เชียร์บอลให้สนุกนะครับก็ ทำใจไว้เผื่อล่วงหน้านะ มั่นใจอะว่าฟอร์มเราดีกว่าแต่ก็ยังตอบไม่ได้นะครับไม่กล้าฟันธงว่าเราจะชนะกลับมาไหมนะไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดก็ ประมาณนี้ก่อนนะกันนะครับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ channel นี้ด้วยนะครับ Dejaball by หงส์ซุ่มนะครับ มาพบกับเพื่อนๆเนี่ย ไม่ค่อยสม่ำเสมอเลยขออภัยด้วยแล้วกันวันนี้ไปก่อนครับ